ไอ้คนตรงโค้งลงนะ
ไปวางเก่งแล้วลูก คือกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ เนื่อง ด้วยความตั้งใจแล้วก็คือปลูกไม้ ถวายแม่ เป็นภาพรวมที่ ชัดเจนดีมากกว่านี้ด้วยจิตอาสาของนักเรียนและก็ประชาชนบ้านไปบ้านมาก็จะต่างๆที่ว่าไม่ได้ประชาสัมพันธ์เลยนะไม่ได้ประชาสัมพันธ์เลยแต่พอว่าเขาเห็นปั๊บเขาจะไปนำเครื่องมือมา พอตึงหน้าบ้านใกล้ก็จะออกมาช่วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้มองว่าเหตุการณ์ต่อไปภายหน้าเนี่ยถือว่าวันนี้ เป็นการปลูกฝังจิตสำนึก นะของนักเรียนของชุมชนโดยเฉพาะนักเรียนและก็ ผู้ปกครองก็ให้เห็นความสำคัญนะพอเรื่องของการปลูกต้นไม้นะเพราะว่าในส่วนของตรงนี้โรงเรียนวัดเจริญภูผาซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นตัว เชื่อมโยงนะในเรื่องของ นำเอาเด็กเนี้ยนะแต่ละพื้นที่ไม่ว่าหมู่5หมู่7หมู่9หมู่14ในพื้นที่นี้เข้ามามีส่วนรวมโดยเฉพาะวันนี้วันถือว่าเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งก็เด็กก็ปิดแต่ด้วยต่างนี้ต่างนั้นก็มากันโดยผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะครับซึ่งก็ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็คือริมใต้น้ำคลองเกียนนะครับซึ่งก็หัวเหลียวหัวแรงก็คือนั่นนะครับนั่น หรือว่าปีนั่น Suwanno เนี่ย ก็ได้เข้ามาเป็นเกณฑ์นำในการเชื่อมโยง นำเอาเด็กนักเรียนมั่งชุมชนต่างๆครับ
ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ปลูกไปหนหนึ่งใช่ไหมครับ
กับปลูกคนเนี่ย
แล้วก็เนี่ยผมเห็นต้นโตมาครับ
กับ
นี่คือ
เนี่ยกับเนี่ยนี่ก็คือต้นย่อมนะครับต้นไปย่อมปลูกไปแล้วกับปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับนี่
กับปีที่แล้วก็ไม่ถึงปีที่
ไม่ถึงปีครับไม่ถึงปี
กับ เนี่ยคนซึ่งก็กลายเป็นว่าวันนี้ไส้น้ำคลองตะเคียนนี่
ครับ ครับ
วันนี้ถือว่าเติมเต็มพานักเรียนมารวมกิจกรรมตรงนี้ก็มาเติมเต็มคือ
เติมเต็ม ครับ
พอมันเรื่องของธรรมดาของต้นไม้พอปลูกแล้วก็มันต้องเสียให้มั่งนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
หล่มมั่งลุ่มปัดมั่ง
ครับ
หัวกินมั่งแต่วันนี้ก็มาเติมเต็มตลอดไส้น้ำ
ครับ ที่นี่ที่ผมเห็นนะครับเห็นว่าไร่ต้นนะครับแต่ปลูกปีที่แล้วเนี่ยครับ
กับ
สวยงามมากเติบโตนะครับสวยงามมาก
กับเจ้าว่าขึ้นไปตั้งนกกับมันมีตะเกียนต้องเลยครับพบกันนี่ นะครับซึ่งก็ถือว่า
นี่ปลูกปีที่แล้วนะครับ
เป็นต้นตี
ปีที่สองเราก็
วันนี้ก็ถือว่ามาเติมเต็มจะเติมเต็มวันนี้
มาเติมเต็มมาดูแลนะครับต้นไม้ที่เคยปลูกแล้วก็มาซ่อม
การส้มทำการส้มไปเรื่อยๆป้าเด็กกันได้เห็นป่าเพราะว่าอีกอย่างนึงต้องการได้เลยว่าเมื่อปลูกแล้วต้องดูแลราคาแต่ต้องติดตามผลกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้
ได้ไหมได้ไหม
ได้กี่ต้นแล้ว สี่ต้นแล้วก็จำไว้ด้วย ว่ามีอะไรมั่งต้น
อุ้ย มาจบละ
ช่วยกันปลูกนะครับ กลบดินด้วย นี่จำได้ไหมนี่ปลูกไปกี่ต้นแล้ว
เจ๊เลยครับ
เซ่ต้นแล้ว
ผมมาเลย
รู้สึกเป็นปลื้มกับกิจกรรมวันนี้
รู้สึกว่าภูมิใจครับ
ภูมิใจ ที่มานี่ตั้งใจใช่ไหมไม่ได้คุณครูไม่ได้บังคับใช่ไหม
ครับ
คุณครูบอกว่าใครอยากจะมาปลูกต้นไม้ก็สมัครเลยใช่ไหม
ครับ
ดีมาก เชื่อกิจกรรมอะไรนี่วันนี้ ลูก
รักป่าสร้างคนออก
<laughs> ลูกปลูกต้นไม้ถวายแม่ใช่ไหม
ครับ
ครับ
วันนี้ เอาเร็วเร็วน้อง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 เด็ดแบบเป็นยังเลย ฮะไปไปดิ ทุกคน
เอาช่วยกันนั่นดิน กลบดินเลย
ไอ้ตรงไอ้ตรง
เดี๋ยวลงเสื้อก่อน เอาดินตีใส่ลงไปเลยลูก
เป็ดตรงหุ้นแดงลาวไป คือว่า
ขอทราบถึงความตั้งใจที่ครับสำหรับโครงการปลูกต้นไม้ในวันนี้
อะไร ในความรู้สึกว่าวันนี้ คือได้นำเอานักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนถึงเป็นเด็กเยาวชนได้เห็นค่าของ การปลูกต้นไม้
ครับ
นะเพื่ออนาคตนะวันนี้ นะ เป็นการปลูกฝัง ไอ้หลักมีการหลักธรรมชาตินั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้แต่อีกอย่างหนึ่งก็เป็นคือทำให้ภาพของชุมชนเราเนี่ยมองว่า ในเรื่องของการมีส่วนรวม นะระหว่าง ผู้ใหญ่เด็ก หรือผู้ใดหรือว่าคนสร้างไว้คือให้ได้มีการเชื่อมโยงกันซึ่งการสร้างคุณประโยชน์ให้กับชุมชนนี่คือความต้องการ จากวันนี้ซึ่งการโดย คือลักษณะการแต่งกายวันนี้ก็คิดได้ว่ามันเป็นอันนึงอันเดียวกัน
สบายสบายนะครับ
กล่าวตาม
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมปลูกไม้ถวายแม่
กับ จ่าย
นะครับ
นั่นคือสิ่งที่
กี่ต้นครับวันนี้
วันนี้ก็ ประมาณ300
300เป็นไม้
กับ 300ต้น มี ตะเกียนทอง แล้วก็ราชพฤกษ์ แล้วก็ฮกกันนี่ ต่อเดี๋ยวนี้จะนำต้นนี้ไปริมคลองตะเคียนลาว
ก็คือหมายถึงว่าเป้าหมายในการปลูกวันนี้ก็คือริมถนน
ริมตะดน
แล้วก็
ริม
ริมคลองตะเคียน
คลอ งเคียนนะครับถือว่าเป็นสายน้ำแต่การได้พูดคุยเตโอกาสนี้คือเป็นการใต้ตอด
ใช่ตอด
ได้พูดคุยกับ ชาวบ้านชุมชนตรงนี้ให้ได้ช่วยกันดูแล นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นที่ ภูมิใจเป็นอย่างมาก
ครับขอบคุณมากครับคุณครูประเวศนะครับจากโรงเรียนวัดจุมปะหรือวัดเจริญภูผานะครับ
ครับผม วัดเจริญภูผา
วันนี้นำน้องๆนะครับนักเรียน
น้องๆก็ประมาณ20 คน 20 คนซึ่งก็ถือว่าน้องๆคนนี้ไม่ได้เป็นการบังคับแต่ว่าเป็นการใจจิตสาธารณะ
สมัครใจ
สมัครใจต่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นเด็กจะมีรายได้ต่างเอียดต่างเล็กต่างใหญ่วันนี้
ครับ
นี่คือวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์เรานะมันไม่ถือว่าคือโดยความสมัครใจของเด็ก
ครับ
เพราะว่าแสดงว่ารุ่นนี้ต่อไปก็จะเห็นค่าความสำคัญของการปลูกต้นไม้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับขอบพระคุณมากครับ
กับผม
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยว ลุกเดินออกถือไปออกไปโน่นเลย
สนุกไหมนี่กับกิจกรรมวันนี้ ปลูกคนละกี่ต้นกันเลยเดียว
ที่มากับ
โอ้ปลูก15 ต้นเลยเหรอ นั่นปลูกกี่ต้นนั่นตัวเล็ก ปลูกไปกี่ต้นเล็กเดียว20 ต้น โอ้ ปลูกกี่ต้นตัวเล็ก16 ต้นปลูกตามอายุเลยนะ <laughs> เดี๋ยวว่ารอนี่ปลูกไปกี่ต้นเล็กเดียว ต้นหนึ่งอะไรใส่กี่กราดว่าเพื่อน
เตะตอน
นี่กี่ต้นนะ
เตะตอน
กิจกรรมวันนี้สนุกไหม
ก็ผมจะเตะตอน
นี่มานี่คือตั้งใจมากันเพ่ใช่ไหม มาปลูกโดยเฉพาะเลย สนุกไหมวันนี้ถ้าสนุกตะโกนพร้อมๆจะว่านุกแม่เอ้ย
เอาเดี๋ยวอีกทีนะ
มาสักคนก่อนเลย เอาหน้าบัวหน้าตาย
หนึ่งสอง เข้ามาไปเร็ว
มาลงมา ผู้บ่าวนั่งคุกเข่าลูก ยืนก็ได้ยืนก็ได้ มาเจ้าเกี้ยวมา
รักป้ารักแม่รักพ่อรักแผ่นดิน
เอาหนึ่งสองสาม
รักแม่ รักพ่อ รักแผ่นดิน